วันนี้นะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่จะลองทำการยืมเงิน True Money Wallet สัก 10,000 บาทนะครับผม เพราะว่าพี่ได้ไปดูคุณสมบัติแล้วปรากฏว่าทางบริษัท Asset Nano กับทาง True Money Wallet เนี่ยได้ประกาศคุณสมบัติของผู้ที่จะกู้ยืมสินเชื่อตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ดูแล้วว่าพี่น่าจะผ่านคุณสมบัติแน่นอน เพราะเขาบอกว่าไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมเงินเดือนมากกว่า 8,000 บาทนะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่พี่ดูแล้วว่าเฮ้ยพี่ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าวันนี้พี่จะกู้เงินกับทาง True Money Wallet ได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งพี่จะใช้ในการสมัครคือมือถือแค่เครื่องเดียวเลยครับตั้งแต่สมัครตอนแรกจนถึงอนุมัติผลนะครับ ดูซิว่าวันนี้พี่จะกู้ได้ไหมนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนกลับสู่ช่อง Mefong Channel อีกแล้วนะครับผมคือวันนี้เนี่ยพี่ได้โทรไปหาเพื่อนพี่นะครับเพื่อที่จะยืมเงินสัก 10,000 บาทนะครับทุกคนแต่ว่าโทรไปหาใครเนี่ยก็ไม่สามารถให้ยืมได้เลยเพราะว่าช่วงนี้แบบทุกคนไม่ช็อตเหมือนกันหมดอะด้วยความที่แบบเป็นแบบนี้นะครับทุกคนช่วงยุคโควิดนะครับพี่ก็เลยเปิดดูข่าวต่างๆนะเพื่อที่จะหาเงินกู้หรือว่าสินเชื่อที่มันจะโอเคโอเคหน่อยผมก็เลยไปเจอข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจข่าวหนึ่งนะครับซึ่งหัวหน้าเผ่าของเรานะฮะได้ออกมาประกาศบอกว่า คนไทยเนี่ยจนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำการ ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่โดยการที่เปิดโรงรับจำนำนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยครับทุกคน เฉียบ <laughs> ต้องขอโทษท่านผู้นำนะท่านหัวหน้าเผ่าของเราด้วยนะครับผมซึ่งผมต้องขอโทษจริงๆที่ผมเอาอุปกรณ์ต่างๆที่พอจะจำนำได้เนี่ยไปจำนำมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือยังไม่จำนำอย่างเดียวคือกางเกงในนะไม่กล้าเอากางเกงในไปจำนำอ่ะเดี๋ยวตอนทำงานแบบเย็นไข่นะ ผมเนี่ยจะลองทำการยืมเงิน True Money Wallet ครับทุกคน เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพูดตอนที่ผมทำการสมัครแล้วกันนะอธิบายตรงนั้นน่าจะเข้าใจมากกว่านะครับผมส่วนใครที่คิดว่าคลิปนี้นะครับมึงทำไมพูดแต่น้ำนะทำไมมึงไม่เอาสาระมาเลยครับผมวิธีการเดียวคือคุณปิดคลิปผมไปเลยครับ ปิดคลิปไปเลยนะ ที่ผมพูดแบบนี้ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมผมหยาบคายจังวะคือผมเคยง้อไอ้คนประเภทนี้มาแล้วครับทุกคนผมเคยพูดดีๆมาแล้วนะครับคือพอพูดดีๆปั๊บมันไม่เห็นหัวผมเลยฮะมันสวนกลับมามันแบบไม่ฟังเหตุผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นมึงไปเลยครับผมช่องผมไม่ต้อนรับครับคือในช่องผมเนี่ยผมจะรับแค่คนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบติชมเท่านั้นนะครับ ใครมาติผมไม่เคยว่านะแต่ถ้าเกิดว่าคุณติด้วยแบบว่าให้เกียรติกันและกันแบบนี้ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยส่วนใครที่เข้ามาแล้วแบบด่าอย่างเดียวไม่สนใจอะไรไปไกลครับผมไม่ได้ง้ออยู่แล้วครับผมโอเคนะฮะเพราะว่าผมนำเสนอข่าวสารด้วยความจริงใจครับใครจะไม่ดูผมไม่ง้อครับ คือวันนี้นะ เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยใครที่จะทำการสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับ ทุกคนให้ไปทำการดาวน์โหลดเจ้า True Money Wallet มาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับผมขั้นตอนการดาวน์โหลด True Money Wallet นะผมคิดว่าพี่ๆน้องๆทุกคนน่าจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อธิบายตรงนี้นะ สมัคร True Money Wallet ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้ามา หลังจากที่เราเข้ามาใน True Money Wallet แล้วนะครับ ทุกคนคือให้เราเลื่อนหานะครับ มันจะมีสินเชื่อตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสินเชื่อ Pay Later นะครับ ไม่มีนะ ผมไม่มีในนี้นะครับผมคือทุกคนก็น่าจะไม่มีแหละ มันจะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นนะครับ ถามว่าไม่มีอ้าวพี่ไม่มีอย่างนี้ก็สมัครไม่ได้ทีแล้วมึงจะเกริ่นมาทำไมเนี่ย คือมันสมัครได้นะครับ ทุกคน ผมมีวิธีแก้ก็คือเดี๋ยวจะเอาลิงก์มาให้นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของทาง True Money Wallet เองแน่นอนครับ1,000,000%นะ คือในกลุ่มที่ผมอยู่เนี่ยเขาแชร์ลิงก์กันมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถกดที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ให้เท่านั้นนะครับ อย่าให้ไปกดลิงก์อื่นนะ ต้องกดลิงก์ที่ผมปักไว้เท่านั้นนะครับ จึงจะเข้ามาที่เว็บไซต์อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังนะ ลิงก์ช่วงนี้ต้องอันตรายมากๆครับ ลิงก์แปลกปลอมช่วงนี้โคตรอันตรายนะ ทุกคนต้องระวังไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดไปที่ลิงก์ของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเจอหน้านี้ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนกดตามลิงก์ที่ผมปักไว้ให้นะครับ มันจะเข้ามาที่หน้ากรอกสมัครสินเชื่อตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนให้ใส่รายละเอียดตามนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดวิธีการกรอกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมากรอกข้อมูลของผมจริงๆ แล้วเดี๋ยวจะกดถัดไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็น Hotmail นะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็กรอก Hotmail ไปหรือว่าอีเมลนะไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็น Hotmail นะคือเป็นอีเมลที่เราใช้งานอยู่นะครับ ทุกคนก็กรอกไปนะครับของผมเป็น Hotmail ก็ต้องกรอก Hotmail ไปนะครับ ต่อมาข้อมูลส่วนตัวจะมีเบอร์โทรศัพท์ครับให้ใส่ไปเลยครับของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นเบอร์อะไรก็ใส่ไปนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะเบอร์ติดต่อถ้ามีไอ้ตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้นะ ทีนี้ข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะครับ ให้เราใส่ตรงนี้เลยนะครับ ผมติ๊กข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับบัตรประชาชนไปนะครับ หรือถ้าใครไม่เคยกรอกยืนยันเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะครับ ให้ทุกคนกรอกที่อยู่บ้านเลขที่ ตรงนี้บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่กรอกไปนะชื่ออาคารถ้ามีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะไอ้ตรงชั้นนี่คือถ้ามีก็กรอกถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็คือสังเกตง่ายๆถ้าวงเล็บเขียนว่าถ้ามีเนี่ยคือจะกรอกไม่กรอกก็ได้ ถนนตำบลเนี่ยนะครับผมทีนี้เพื่อความสะดวกนะถ้าใครเคยยืนยันตัวตนกับทาง True Money Wallet ไปแล้วนะครับ ให้กดที่ข้อมูลเดียวกับที่อยู่ตามบัตรประชาชนครับจะง่ายมากๆ แล้วกดถัดไปครับโอเคนะครับกรุณาตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะเราจะส่งรหัสยืนยันไปทางอีเมลของคุณนะครับ ผมจะต้องไปรับรหัสในอีเมลนี้นะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรากรอกไปขอให้เป็นข้อมูลจริงๆนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแจ้งข้อมูลเท็จไปเนี่ยเราจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ ทุกคนกดตกลงไปทีนี้รหัสต่างๆนะครับ จะถูกส่งไปที่อีเมลของผมแล้วมีเวลา 20 กว่าวินะผมต้องรีบนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าอีเมลที่ส่งมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมกรึบนี่นะ มีมาไหมมีมาไหมมีมาไหมเนี่ยวันเนี้ย นี่ Asset Nano นะครับนี่มาแล้วนะครับผม Asset Nano รหัสยืนยันของผมคือ 012275 นะครับต้องรีบๆนิดนึงนะครับมันมีเวลาจำกัดอ่ะ012275โอเคครับผมเมื่อกรอกรหัสตรงนั้นเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะให้เราเข้ามากรอกอาชีพต่างๆนะครับของเราให้ใส่ที่อยู่จริงๆไปนะสมมติว่าผมอาชีพ เป็นข้าราชการแล้วกันนะครับผมผมไม่สมมติอะ <laughs> ก็คือจริงๆนั่นแหละนะฮะรายได้ต่อเดือนให้ทุกคนใส่ไปนะครับ อันนี้รายได้ต่อเดือนนะชื่อบริษัทหรือกิจการคุณทำงานที่ไหนใส่ตรงนั้นไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยก็ให้ใส่ชื่อที่คุณทำอยู่นะครับ เลขที่อาคารต่างๆเนี่ยคือถ้ามี บอกแล้วนะครับถ้าวงเล็บว่าถ้ามีเนี่ยคือใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนี่นะใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ คุณเคยมีสินเชื่อกับธนาคารหรือบริษัทอื่นหรือไม่นะครับผมใครเคยทำบัตรเครดิตกับที่อื่นหรือไม่ก็ตอบตามความจริงนะครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้เขาตรวจสอบได้นะฮะมันลิงก์กันหมดนะที่เป็นแบบรหัสบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นนะครับผมก็คือตอบให้เป็นความจริงที่สุดนะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วมี3ใบนะครับผมมันจะให้ไหมมันจะไม่ให้ผมก็ตรงนี้นี่แหละมัน3ใบนี่แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวส่วนอื่นนะครับผมขออนุญาตกรอกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกรอกรหัสกับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดถัดไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ใช่กรอกรหัสสิกรอกข้อมูลนะฮะเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ โอเคครับ ในส่วนตรงนี้นะครับสินเชื่อตรงนี้จะเป็นสัญญาต่างๆซึ่งผมได้อ่านแล้วนะครับทุกคนผมได้ลองเข้ามาอ่านก่อนหน้านี้แล้วนะเขาจะแจ้งสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วก็เป็นข้อมูลที่จำเป็นในการทราบในเรื่องของสัญญานะครับถ้าทุกคนว่างก็อ่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ว่างก็กด ยอมรับไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมอ่านดูแล้วครับคือไม่ได้มีการหักมุมหรือว่า เอาเปรียบเราแต่อย่างใดนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเรายืมมาแล้วชำระตรงเวลาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กดยินยอม โอเคครับ กดยินยอมไปนะเพราะผมอ่านไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็รอนะครับว่าเขาจะอนุมัติให้ผมหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะตัดผมทิ้งนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งข้อความต่างๆเนี่ยจะแจ้งมาทาง SMS นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็แจ้งมา โอเคครับทุกคนตอนนี้ข้อความก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหไวเกิน กดปั๊บมาปุ๊บเลยนะครับทุกคน <laughs> คือแบบไม่ต้องให้ผมลุ้นเลยเหรอวะผมอุตส่าห์นั่งกรอกแบบไป10 กว่านาทีแบบพอกดปั๊บมาเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาจริงๆนะก็เป็นอันว่าผมไม่ได้รับอนุมัตินะครับหากว่ามีข้อสงสัยเนี่ยสามารถโทร1240แล้วก็กด3ได้เลยนะครับทุกคนสงสัยตรงไหนกดไปถามเลยนะครับผมไม่ต้องมาด่าผมนะว่าจะมึงหลอกมากรอกข้อมูลหรือเปล่าอะไรก็ไม่ต้องมาด่าผมนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ธนาคารของตรงนี้นะครับ ผมก็เห็นแล้วนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้นะครับผมแล้วทีเนี้ยตอนที่สอบถามไปนะครับคือผม สอบถามไปแล้วนะครับว่า ผมเนี่ย ที่ไม่ได้เพราะว่าผมมีบัตรเครดิตเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งบัตรเครดิตของผม 3 ใบเนี่ยนะครับ มันมีวงเงิน 100,000 บาทนะครับ 3 ใบ ถ้าเกิดว่าผมใช้บัตรเครดิตตรงนั้นไปเต็มโควต้าแล้วนะครับผมก็จะไม่มีกำลังในการผ่อนคืนของเขานะครับผมซึ่งตรงนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ ผมก็พอรับได้อยู่นะครับหลายๆคน นะที่สงสัยว่าจะได้ไม่ได้ยังไง คือมันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนบางคนได้บางคนไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยผมต้องบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินบัญชีการเงินแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นของผมไม่ได้แล้วผมก็โทรสอบถามแล้วผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ทีนี้ในส่วนของเพื่อนๆหลายคนอยากจะลองบ้างเป็นยังไงนะต้องทำยังไง ถ้าใครอยากจะลองบ้างนะครับ อันนี้ผมให้ 1 ข้อให้คุณไปตัดสินใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลิงก์ปลอมระบาดเยอะมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นลิงก์ที่มาจากผมเนี่ยผมกลั่นกรองมาแล้วแน่นอนนะครับ หลายๆคนนะเป็นห่วงว่าข้อมูลของเราเนี่ยที่เรากรอกกับทางEssence Nano หรือว่าทาง True Money Wallet ไปเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมนะครับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับ ทุกคนลิงก์ปลอมที่แบบว่าไม่ปลอดภัยมันมีเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่บริษัท Essence Nano เนี่ยก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็ทาง True Money Wallet เนี่ยนะก็ทำงานกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งเราก็พอจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจแล้ว ปรากฏว่าโอเคครับผมน่าจะไปต่อได้ก็ลองดูนะครับ ส่วนที่ใครคิดว่าไม่สบายใจนะครับ ไม่ต้องทำเลยนะทุกคนทำอะไรที่ไม่สบายใจอย่าไปทำนะครับ ผมแนะนำทุกคนเลยนะว่าทุกอย่างที่เราทำไปต้อง ทำแล้วต้องสบายใจนะครับ อย่ามาเสียใจที่หลังนะถ้าเกิดว่าทำไปแล้วคิดว่าต้องมาเสียใจที่หลังเนี่ยทุกคนอย่าทำนะครับ โอเคเนาะผมฝากให้ข้อคิดเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ใครที่อยากจะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องมีฟอง Channel ไว้นะครับผมแล้วเราจะเอาข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอนะครับ ผมอาจจะพูดจาหยาบคายนะครับ แต่ผมนำเสนอด้วยความจริงใจแน่นอนนะครับ ทุกคนใครที่พอใจจะติดตามเราก็ไปด้วยกันนะครับ รับรองผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะติดตามเราแล้วนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้ผมจะนำเสนอข้อมูลแบบนี้ชัดเจนแล้วก็ วันหนึ่งเอาแค่คลิปเดียวพอนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแบบว่าเจอหน้ากันแบบหลายๆคลิปมันจะเบื่อขี้หน้ากันนะครับ โอเค ไปละบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่จ้า